georgesoros กับวิกฤตต้มยำกุ้ง ถ้าอยากรู้เคาะหน้าจอสองทีให้ Chill Trading ด้วยนะครับ เรามารู้จักกับวิกฤตฟองสบู่กันก่อนนะครับ เริ่มมาที่ ห้าสิบ กว่าสถาบันการเงินล้มละลายหนี้เสียเต็มระบบ ทุนสำรองระหว่างประเทศกว่าแสนล้านบาท เกือบหมดคลัง ความรุนแรงของสภาวะเศรษฐกิจยุค สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยถือเป็นบทเรียนที่ไทยไม่ลืมกันเลยทีเดียวละครับ
และถามว่าใครคือต้นเหตุของเหตุการณ์ต้มยำกุ้ง
ก็คงหนีไม่พ้น georgesoros นักลงทุนและนักเก็งกำไรตัวตึงของโลก เจ้าของผลงานการถล่มค่าเงินปอนด์ของอังกฤษ และผู้ที่มีส่วนร่วมการตั้งหม้อต้มยำกุ้งให้แก่ประเทศไทยยิ้มแป้นเลยนะปู่ตอนนั้นเนี่ยกองทุนของปู่จอร์จที่มีชื่อว่า
ไทย
Quantum Fund นะ ที่มีผลงานโดดเด่นที่สุดในยุคนั้นอย่างการถล่มค่าเงินธนาคารอังกฤษ จนโดนถอดออกจาก อี อาร์ เอ็ม ในเหตุการณ์พุทธมิน และไทยเนี่ยก็ต้องตรึงค่าเงินเอาไว้กับเงินดอลลาร์แบบคงตัวที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ แต่เศรษฐกิจไทยที่โตเร็วเกินไปโตเร็วแบบโตเกินตัวทำให้มีปัญหาและช่องโหว่ในการโจมตีจากจุดนั้น และช่องโหว่ที่ใหญ่ที่สุดก็คือการใช้อัตราการแลกเปลี่ยนแบบคงตัว สรุปสั้นๆ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจของไทยในตอนนั้นเนี่ยที่เน่าแล้วก็หนอนชัยยังไงก็มีปัญหาในการพังลงมาอยู่แล้ว แค่ปู่จอร์จเป็นคนที่ใส่เครื่องปรุงให้กับหม้อต้มยำกุ้งหม้อนี้ได้ไปเสิร์ฟไวขึ้นแค่นั้นเอง
ยังจะยิ้มอีกนะปู่